ชี้แจงอะไรคะเกี่ยวกับกรณีพี่แท็ก
ค่ะวันนี้นะคะน้ำฝนก็ออกมานะคะเพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
เกิดความกระทบอะไรกับเราบ้างหลังจากมีข่าวออกไป
ใช่ค่ะ ก็มีกระแสหลายๆกระแสนะคะอย่างเช่นทั้งทางบวกและลบใช่ไหมคะ
เพิ่มเสียงนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ดังพูดดังนิดนึง
ทางลบนี่คือเรื่องอะไรคะ
กรณีเหมือนไปแทรกแซงความรักค่ะมือที่สาม ค่ะ
จริงๆแล้วความสัมพันธ์เรากับพี่แท็กคืออะไร รู้จักกันได้ยังไง
คือรู้จักกันมานานแล้วค่ะ ก็คุยกันระยะหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ตั้งสถานะอะไรว่าคุยในลักษณะไหน เหมือน คุยกันแบบ เออฉันเป็นของเธอเธอเป็นของฉันอะไรอย่างงี้ไม่ได้ตั้งสถานะอะไรค่ะ
รู้จักกันก่อนหน้าที่พี่แท็กจะเลิกกับพี่ต้นหอมป่ะ
รู้จักกันมานานแล้วค่ะ
คุยกัน
แสดงว่าคุยกันมานานแล้วด้วยตั้งแต่เขาคบกับต้นหอม
คุยกันมานานแล้วค่ะแต่ว่าในช่วงระยะเวลาที่พี่เขามีแฟน หนูก็ไม่ได้ยุ่งอะไรค่ะ ไม่ได้ไปแบบเกี่ยวข้องไปแย่งแฟนใครค่ะ
ฉันเป็นของเธอเธอเป็นของฉันนี่หมายความว่ายังไง
ไม่ไม่ค่ะ
อืม
เหมือนแบบ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันเธอเป็นแฟนฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้ฝ่ายชายพูดเหรอคะหรือว่ายังไงพี่แท็กเป็นคนพูดออกมาให้ฟังใช่ไหมคำเนี้ยเธอเป็นของฉันเป็นของเธอเนี่ย หรือว่า
ตัวหนูค่ะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะไม่ได้แบบคบกันเป็นแฟนหรืออะไร
แต่เราก็คุยกับเขาคนเดียว
ใช่ค่ะหนูคุยกับเขาคนเดียว
แสดงว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็มีแฟนแล้วเราก็รับได้ถูกไหม
ก็ดูดูอยู่ อ๋อไม่ใช่ค่ะในช่วงที่เขามีแฟน หนูก็อยู่ในสถานะของพี่น้องคนรู้จักกัน แต่พอหลังจากนั้น ที่พี่เขาเป็นโสด ก็ กลับมาคุยกัน ค่ะ
แต่มีข่าวออกไปได้คุยกับพี่แท็กไหมคะ
ก็ คุยค่ะ
เขาว่ายังไงบ้าง
ก็ เขาก็หาว่าเขาคิดว่าแบบ ฝนเนี่ย สร้างกระแส ซึ่งฝนไม่ได้ทำแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หลายคนคิดว่าเราเป็นคนปล่อยรูปออกมา
ใช่ใช่ค่ะ
มีหลักฐานไหมคะเห็นบอกว่ามีหลักฐาน
ปล่อยจริงปะคะ
ค่ะ
วันนี้เอาหลักฐานมา
หลักฐานเหรอคะ ก็ตามข่าวอะค่ะที่มีอยู่ในข่าวค่ะ
อย่างวันนี้ได้เอามาด้วยไหมคะวันนี้
ได้นำหลักฐานมาด้วยไหมคะ
อืม หลักฐานเหรอคะ ในรูปของที่พี่ๆอะค่ะ ใช่ค่ะรูปคู่
อย่างรูปเรากับรูปแท็กเองนี่เป็นใครเป็นคนโพสต์ออกมา
อืม
รูปนั้นรูปคู่
รูป คือ รูปที่หลุดอะเหรอคะ
ใช่ค่ะสอง
ใช่
อ๋อสองรูปนั้นก็คือว่า ฝนเนี่ยคุยกับเพื่อนๆเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างเจอพี่แท็กเนี่ยก็เจอกันก็ถ่ายรูปมันก็เป็นธรรมดา ไม่ได้แบบ คือไม่ได้โฟกัสว่าเป็นแฟนนะคะ
แล้วก็คือเหมือนเราแบบไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยอมรับว่าไป
หลังจากที่เขาคิดว่าเราเป็นคนสร้างกระแสเรารู้สึกยังไงบ้าง
เจอ ก็รู้สึกแย่ค่ะเพราะว่าคุยกันอย่างเงี้ยก็ รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร ค่ะ
ได้มีโอกาสบอกพี่แท็กไหมคะว่าเราไม่ได้เป็นคนสร้างกระแส
ก็บอกค่ะ
แต่เหมือนล่าสุดทางแท็กเขาก็เหมือนออกมาว่าเหมือนเรามโนไปเองอะไรเงี้ย ในไอจีของเขาเป็นคนมาโพสต์
ก็แล้วแต่เขาอะค่ะความจริงมันก็คือความจริง ระยะเวลาเวลามันจะพิสูจน์ทุกสิ่งเองว่าใครจริงใจไม่จริงใจ
ส่วนตัวเสียความรู้สึกกับเรื่องนี้ไหมคะ
ก็เสียใจอะค่ะเสียความรู้สึก ไม่อยากให้ เป็นแบบนี้ เพราะว่า ค่ะ อันนี้
เราต่อไปเราความสัมพันธ์ของเราจะเป็นยังไงต่อเราจะแบบยังคุยกับเขาอยู่ไหมหรือว่าแบบตัดขาดไม่คุยแล้วอะไร
ก็ ไม่ได้ ก็คงจะ ไม่ได้ตัดขาดอะไรอาจจะจบ
จะมีการแบบอยากไปเคลียร์กันไหมครับผม
อาจจะ
อืม
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ส่วนตัวเราเองอยากจะเคลียร์กับเขาไหม
อืม
ก็อยากเคลียร์ค่ะว่าไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการติดต่อไปไหมคะ
แล้วหลัง
หลังจากนั้นเหรอคะก็มีการติดต่อค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ใช่
เขาตอบโต้เราว่าไงบ้าง
เขาว่ายังไงบ้าง
หลังจากนั้นก็คือ มันก็เปลี่ยนไปในทางที่แย่อะค่ะ ใช่
เรายังรู้สึกกับพี่เขายังไงบ้างคะตอนนี้
ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ใช่
ว่าเราเป็นมือที่สามแล้วก็มองเราตรงนี้เราจะชี้แจงยังไงบ้าง
อย่างเรื่องกระแสสังคมนะคะเป็นมือที่3ก็ เป็นในด้านลบอยู่แล้วก็รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ ใช่ค่ะเพราะว่ามีผลกระทบต่อตัวเองต่อเรื่องงานแล้วก็เรื่องครอบครัวในเรื่องของ จิตใจค่ะอย่างคุณพ่อคุณแม่ก็ เหมือนเขาดูแลแล้วก็อบรมเรามาแบบ เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่านเสียใจไหมคะที่ลูกสาวมีข่าวแบบนี้
พ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
นิดหน่อยค่ะคุณพ่อเป็นทหารด้วยแล้วก็เหมือนแบบจะเคร่งในเรื่องนี้
ย้อนถามกลับไปนิดนึงก่อนที่พี่แท็กกับพี่ต้นหอมจะเลิกกันแล้วเหมือนตอนนั้นเรายังไม่มีภาพตรงนี้ออกมาแต่เหมือนตอนนี้ข่าวมันเริ่มซาแล้วแล้วก็เหมือนเราก็เอาภาพออกมาเหมือนหลายคน
ใช่ค่ะ
เหมือนหลายคนมองว่าเราพยายามจะเปิดตัวว่าเราเป็น
ก็เลยจับจ้อง ใช่
แฟนคนใหม่ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเป็นแฟนเขานะแต่เราไม่กล้าเปิดตอนนั้นเพราะเรากลัวคิดว่าเราเป็นมือที่สาม
ไม่ค่ะ คือรู้จักกันมานานแล้ว ถ้าจะเป็นข่าว ถ้าจะเกาะกระแสเกาะไปนานแล้วค่ะ แต่ฝนไม่จำเป็นต้องเกาะ แล้วก็พอรู้ว่าถ้ามีรูปหลุดแล้วอะไรออกมาไม่ดี มันจะทำให้เรา ไม่ดี แล้วก็เราก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดด้วย ภาพลักษณ์แล้วก็ ทุกอย่างเราก็ต้องดูแลในทางที่ดีอะค่ะ ก็ต้อง ค่ะ
ภาพนั้นถ่ายนาน
รักษาภาพ
ภาพนั้นถ่ายนาน
นานแล้วค่ะ
เราจะยืนยันความบริสุทธิ์ใจยังไงครับกับการที่แบบเออข้อครหาว่าเราเป็นมือที่3อะไรอย่างเงี้ย
สักพัก ก็ ยืนยันค่ะว่าฝนเนี่ยไม่ใช่มือที่สามไม่ได้ ไปทำให้พี่ทั้งสองคน ทะเลาะกันค่ะ
แต่คือสมมุติเขาเลิกกันไปแล้วอย่างเงี้ยเหมือนเราก็แบบมีข่าวว่าเราอยากจะเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างมันจริงหรือเปล่าอะไร
ไม่จริงค่ะ เพราะว่าเราคุยกันเราไม่ได้ตั้งสถานะว่าเราเป็นแฟน เป็นอะไร ค่ะ
แต่คือเหมือนแบบเราก็คุยกันอะไรเงี้ยหลายคนก็เลยแบบจับจ้องว่าแบบความสัมพันธ์เราก็ยังพูดไม่เต็มปากว่าแบบเออจริงๆมันคือพี่น้องหรือกิ๊กหรืออะไร
ไม่ได้ตั้งสถานะค่ะณตอนที่คุยแต่ก็คือไม่ได้เป็นแฟนกัน
คือเหมือนคุยแบบ
ใช่
อารมณ์แบบหมายอกไก่อย่างนี้ป่ะคะแบบ เหมือนจีบกัน
เล่นด้วยอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
เออแต่แบบ
อ่า ก็มีบ้างค่ะก็อย่างนั้นนะคะตามสไตล์ผู้ชาย
คือส่วนตัวเรารู้สึกกับเขาอย่างนั้นหรือเปล่า
รู้สึกในแบบไหนคะ
ในทางแบบ ชอบกัน
สู้สาว
ฝน ฝนเป็น เหมือนไม่ค่อยได้คุยกับใครนะคะผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกับเขาคนเดียว
เพราะว่าเหมือนพี่แท็กเขาก็ เจ้าชู้อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เป็นสไตล์เขา
คือเขาเข้ามาหาเราก่อนใช่ไหมครับหรือว่าแบบรู้จักกันได้ยังไงตั้งแต่ทีแรก
รู้จักกันตั้งแต่ ร่วมงานกันค่ะงานเดินแบบ
ที่เขาเข้ามาจีบหรือว่ายังไงอะครับ
ค่ะ ก็ เข้ามาในลักษณะของ คุยอะค่ะ คุยกัน
คือเขาเข้ามาหาเราก่อนใช่ไหม
เป็นเพื่อนร่วมงานใช่ค่ะ
หลายคนยังสงสัยว่ารูปนั้นหลุดออกมาได้ยังไงถ้าเราไม่ได้เป็นคนปล่อยเอง
รูปนั้นเหรอคะ คือเป็นรูปที่เจอกันคือฝนเจอพี่เขา ก็ถ่ายรูปเป็นธรรมดาที่ปลื้มดาราใช่ไหมคะ แล้วก็ แค่เนี้ยค่ะ
แล้วรูปที่ถ่ายอยู่ในรถล่ะคะมันมีอีกรูปหนึ่งที่อยู่ในรถน่ะ
กล้องเรา รูปที่อยู่ในรถอะ
อะฮะ
ในรถ
ใช่ก็เหมือนเป็นพี่แท็คเป็นคนขับแล้วเราก็นั่งอยู่ข้างๆมีอีกรูปหนึ่ง
มีเรากับพี่เขาเป็นคนขับ
อะฮะ
อืมค่ะ
ค่ะ หลุดออกมาได้ยังไง
ออกมาได้ยัง
เราไม่
หลุด
ไง
ได้ปล่อย
ออกมาเหรอคะ
นะคะเราไม่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อยอะค่ะไม่ได้
แล้วมันออกมาได้ยังไง
ใช่
ก็เหมือนกับเราเป็นคนถ่ายจากกล้องของเราอะไรเงี้ย
ใช่เรา
ใช่ก็คือแบบคุยกันคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีการแชร์ให้เพื่อนดู
ใช่ ธรรมดาค่ะทั่วไปอะค่ะว่าเออเนี่ย ฉันเจอ ดารานะหรือว่า เออคุยธรรมดาค่ะอยู่กับคนนี้นะอะไรอย่างงี้
ถ้าเราไม่ได้ปล่อยแสดงว่าอาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มที่เป็นคน
ใช่ใช่ค่ะอาจจะ อันนั้นไม่ขอพาดพิงอะค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นใครค่ะ
อืมแต่เหมือนล่าสุดเหมือนรูปออกมาพี่แท็คเขาก็แบบว่าเออผมไม่ได้เล่นด้วยเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูจากสีหน้าพี่แท็คอะไรอย่างเงี้ยตอนถ่ายรูปกับเราเขาก็เหมือนเขาไม่โอเคอย่างเงี้ย
เหมือนเขา ปฏิเสธ
ก็เหมือนแบบเออไม่ได้เล่นด้วยดูสีหน้าผมสิอะไรอย่างเงี้ย อืมตรงนี้เราจะว่ายังไงบ้าง
อืม ยังไม่ได้เห็นเลยค่ะอันนั้น
อืม
ได้ดูไอจีพี่แท็ก
ข่าวที่พี่เขาไม่ได้ดูเลยค่ะ ใช่ค่ะ
คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับพี่แท็กเลย
ก็คุยกันนะคะว่าเออมีข่าวออกมาอะไรอย่างนี้เหมือนพี่เขาก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วเขาก็ต้องหาว่าเขาก็ต้องคิดว่าฝนเป็นคนสร้างกระแส ค่ะ
คือเหมือนเขาติดต่อมาหาเราว่าเขาไม่พอใจกับข่าวใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
อืม
เหมือนเขาไม่พอใจค่ะ
คือเขาติดต่อมาหาเราว่าบอกเราว่าเขาไม่พอใจกับข่าวที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เราออกมาพูดอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะประมาณนั้น ค่ะ
ล่าสุดได้คุยกับพี่แท็กแล้วไหม คุยกันบ้าง
คุยค่ะคุยกันเมื่อวานเลยค่ะ
บอกเขาไหมคะวันนี้จะมาออกรายการ
ก็เขาทราบค่ะเขาก็มาบอก เขาบอกเองเลย
มีการพูดคุยยังไงกันบ้างหรือเปล่าครับคุยกันเมื่อวานคุยกับพี่แท็ค
ไลน์บอกเองเลย คุยกันเมื่อวานค่ะ
อืมคุยกันว่ายังไงบ้างคะประมาณ
ก็ หลังจากมีข่าวอะไรอย่างงี้เขาก็ มันก็ต้องสถานะมันก็ต้อง เปลี่ยนไปมันก็ต้องแบบแย่อะค่ะ
อืม
ขออนุญาต
ก็มี
สถานะแต่ก่อนเหมือนเป็นแฟนแล้วตอนนี้ต้องกลับมาเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือเหมือนไม่เคลียร์ตรงเนี้ย
อันนั้นยังไม่รู้เลยค่ะ
อืม
ขอถามเรื่องไลน์หลุดนิดนึงค่ะที่แบบมีแชทกันอะไรเงี้ยคิดว่ามันหลุดมาจากฝั่งไหนคะพี่ จากตัวเราหรือว่าจากฝั่งนู้น
ไม่ทราบเลยค่ะยังไม่เห็นค่ะ
อืม แต่เราก็มีแบบคุยแชทอะไรกันตลอดอย่างนี้เหรอคะ
ก็คุยกันตลอดค่ะ
เห็นบอกว่ามีเหมือนแบบ FaceTime หากันด้วยใช่ไหมครับวิดีโอคอล
ใช่ใช่ค่ะ
มีแบบหลักสามารถแบบมีหลักฐานเปิดให้ดูได้ไหม
สามารถเปิดให้ดูได้ไหม
อืม
อืมไม่ได้เตรียมมาค่ะ ไม่น่าจะมี
อืม
แต่หลังจากนี้คิดว่าความสัมพันธ์ของเรากับพี่แท็กจะแย่ลงไม่น่าจะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ
อืม
ถ้าเขากลับมาคุยดีกับเราเราจะคุยดีกับเขาเหมือนเดิม
ก็ปกติอะค่ะ ก็ไม่โกรธ ค่ะ
ถ้างั้นก็แสดงว่าพร้อมจะพัฒนาเขาต่อไป
ค่ะ เป็นเรื่องของอนาคต
แล้วก่อนหน้านี้ที่คุยกันนะคะคือเหมือนเราตกลงกับพี่เขาหรือเปล่าว่าเราไม่อยากระบุ
ค่ะ
ไม่อยากเปิดสถานะ
สถานะหรือว่า เขาพูดกับเราว่าไม่อยากระบุสถานะอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรเลยค่ะ
ไม่เคยถามว่าเรา
เรื่องสถานะอะไร
ไม่เคยถามเลยว่าเราคบกันแบบไหนอะไรอย่างนี้
ไม่เคยถามค่ะ
ถามถึง
ใช่
กระแสสังคมที่เข้ามาแบบโจมตีเราหน่อยครับแบบมันหนักขนาดไหนยังไงบ้าง
ก็ แน่นอนค่ะ มันต้องในด้านลบอยู่แล้ว ก็มีผลกระทบต่อตัวเอง เรื่องงาน จิตใจ หลายๆอย่าง ค่ะ
มีคอมเมนต์อะไรแบบแรงๆอะไรที่เราอ่านแล้วแบบรู้สึกแย่เลย
ฝนก็ไม่ค่อยไปอ่านอะไรเลยนะคะ ก็ รู้สึกแย่อยู่แล้วค่ะ
กลัวว่าจะมีคนแบบไปขุดคุ้ยอะไรเรื่องราวอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่กลัวค่ะ ใช่ค่ะ ความจริงก็คือความจริง ค่ะ
แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะออกมาพูดในวันนี้ครับแบบ
วันนี้ที่ออกมา
ที่ออกมาพูดมันจาก
ก็เพื่อปกป้องตัวเองอะค่ะ แล้วก็ครอบครัว ค่ะ
อา
ขอบคุณค่ะ
งั้นเรา นั่งอินเสิร์ต